ป่านี่นะถึงเฮาบ่มาแม่นบ่ มันก็มีคนหา แต่ป่านั่นไอคิดว่าบ่มีคนเข้าไป ภูเขาสามลูกเนี่ยไอก็บ่ได้ยากทั่วพร้อมได้ยากแต่ข้างหน้าหน้าน่ะไอก็ได้เฮ็ดแบบบักคักเลยพี่น้องเอ้ยปีทองของข่อยอีหลี อืม ใส่ละดอกหนึ่งดอกตรงนี้ที่ ยามเอาเมื่อกี้นี่อยู่ใส่ เฮ็ดแต่เบื่อก็หลายอยู่นะ เห็นบ่ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรา ต้องแบกเห็ดวันละสิบยี่สิบกิโล นี่จ้า อืมงาม ป่าค่อนข้างที่จะ เดินง่ายนะทุกคน ว้าวพูนพูพูพู พู <laughs> ตื่นเต้นคือเก่า คนผู้เก่าจ้ะ พี่ สามจ้ะ สี่ สี่ห้าโอ้พี่น้อง ปาด กวางบ่กับกวางอยู่จ้ะ นี่เห็นไหม อืม ปาด อืม คุณอีกดอกน้อย ตั้งตะกร้าไว้นี่ก่อนพี่น้องนักแห้ง กลับมาเอาผู้ผู้ผู้อีกดอกกู บ่ได้แล้ว พี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปละ บ่ต้องไปแล้วอยู่พุ่นอยู่นี่ก็คุ้มค่าแล้วค่อย พวกนี้ อืม อืมเบิ่ง ใส่ละตะกร้าค่อยเห็นอยู่เนาะ ห่วงตะกร้ายานหา บ่พอ ยังว่าจากดอกนี่ ตามที่เห็นนะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกอันนั้นมันเป็นล่า หนึ่ง โอ้ย ถึงแล้วมาสิฟอ อ๋อโทษโทษโทษ วันนั้นก็มาเดินตรงนี้จำได้ไหม แต่ว่าไม่มีเห็ดมาวันนี้ เห็ดทุกที่ เออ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 อย่าจิกหัวกัน เดี๋ยวจะ โอ้ย ตกใจหมดเลย ทำไมสวยอย่างนี้ ไปต่อ ถ่ายแบบยาวๆเลยนะทุกคน ใช่แล้วเมื่อกี้นี่ ก็ว่าเห็นอยู่ น้องเท่า เอาตะกร้ามาไว้ตรงนี้ ย่านแนวโมเห็นเดี๋ยววนหา เห็ดก่อนนะคะ ฝั่งนี้ อันนั้นดอกใหญ่ แล้วมาดูตรงนี้ก่อน ดอกแบบนี้ตัดขาม้วน แน่นๆ นี่ใครเห็นบ้าง มีแต่งามๆนะพี่น้องเนาะ ออนซอนเจ้าของอีหลี เจ้าของยังออนซอนเจ้าของ หนึ่งสองสามสี่ ห้าทุกคน ยอดจริงๆมีสวยๆทั้งนั้น ห้าจ้ะ เสียงสตาร์ทรถไปละ พี่น้องเอ้ย โพดโพอีหลี ป้าที่โท พวกนี้ นี่ ได้ยินเสียงปิดประตูอีกละ โทรถามพ่อใหญ่ก่อนมีคนมาบ่ แบบนี้ตัดขาคักขนาดนี้ ขาแน่น คอยโทรถามพ่อใหญ่ มีคนมาบ่ระบอกเข้าไป คนที่มารอบก่อนนั่นแหละจ้ะไปแล้ว คอยสิให้พ่อใหญ่เลื่อนรถมาอีกแล้วนี่ ว้ายนี่เด็ เป็นยังโอ้นี่อีก บ่เห็นนะเมื่อกี้นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยอะไรอยากตัดขายเบิ่งขนาดแบบนี้ งาม โอ้ย โพดโพ มังโมมักแตงมังเออ ฟักแฟงแตงโมก็ว่าไป ดอกบานก็อาจจะมีอยู่นะแต่ก็ไม่เยอะนะทุกคนตามที่ดู พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ผู้อยู่ข้างรถ บไดยินเสียงรถอายผู้อยู่ในโคกนี่ เป็นคนโทรถามเราว่ามีรถมาอยู่บ่ จะได้หันเบิ่ง ฝากชีวิตไว้กับพ่อใหญ่นี่แม่นบ่น้อ นี่อีกดอกจ้ะ ที่ออกมาถนนแล้วได้นี่ ตะกร้าอายุฝุ่นโพ กลางโคก โอ้ย แน่นมาก เดินไปทางไหนก็เจอแต่เห็ด เสียดายขนาดพี่เจนเราบ่ได้มา อาเซียไปให้ลาวนะ อืม เรามากอะ เสาร์อาทิตย์ ที่ที่สั่งเห็ดน้ำอายนั่นแหละ บรรยากาศถนน สามดอกนั่งรอ กับสองเป็นห้า ขาวจั๊วะ อันนี้อีก แค่เราไม่ท้อ แค่เราไม่ท้อนะคะ เราก็มีเห็ดให้เก็บ แรกๆนะไอท้อเด้บ่เห็นเห็ดเนาะ เห็นแต่คนว้าวงามเลยเด้ คืองามแท้ อืมพี่น้อง ค่ะ อืม เสียดายพ่อใหญ่เราบ่มาเข็ดนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไอจะวนไปเอาตะกร้านะคะ แล้วก็จะกลับไปหารถ ไปเอาไว้ แล้วก็สิเข้ามาป่าฝั่งพุนที่มี คนออกมาเมื่อกี้นี่ อืม คิดว่าเขาคงเอาไม่หมดหรอก ได้มาแล้วก็เอาให้มันคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อ อันนี้อีก วนมาที่เดิม ก็เจอ เออเออเออ นี้สามนะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้จะไม่มีหนอน อืม นี่ดอกบานนะคะ หนึ่ง เอาไปทอดแซ่บอยู่แบบนี้ บางนี้ อือฮึ ผึ้งหวานเลยนี่ ไปยาวๆแบบนี้ ไป ใกล้สิฮอดตะกร้าแล้วล่ะพี่น้องได้ให้เบิ่งตอนอยู่ตะกร้านะ หลายขนาดเลย ทั้งๆที่วันที่เรามาน่ะ เห็ดน่ะ ไม่เยอะขนาดนี้เลยนะ ย้อนว่ายัง ยังบ่ออกละมั้งเนาะ เหมือนป่ะนี่ อ้าติโท ขาวสีดสิจนไอ้คิดว่ามันแม่นเห็ดผึ้ง ขอบคุณ เจ้าพา เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงอีหลีปีนี้ ที่เฮ็ดให้ไอ สุขสมหวังแฮงแฮง ว่าสิหา เฮ็ดอิหยังก็ได้อะนะ อืม เห็ดเหลืองนี่นี่ เดินมา โอ้ยเนาะเช็ดมือตาซะละ อึบบุ นี่ ขาวจั๊วะเลย อืม แกงแซ่บแซ่บขาแน่น พ่อ แม่ลูก โอ้ เบิ่งเอา วันนี้นะคะ อันนี้ตัดแล้ว อันนี้ยังไม่ตัด หลายคักแน่พี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องมาหานำแต่อายกะ ที่เมืองฝรั่งเศสตาลับอยู่พ่อแบบนี้ฮะ นี่ ยับมายับมาให้เบิ่งใกล้ๆหนึ่ง รอยยิ้มกลับมาแล้วได้อายจากที่หายไปหลายปี สอง ความสุขมันก็แค่นี้แหละเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มีอย่างหลาย เพราะว่าเราเราเป็นคนที่เอ่อชอบหาเห็ดไง ความสุขของเราก็เลยอยู่ในการเข้าโคกเข้าดงอยู่กับธรรมชาติอะนะทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวสองอันนี้คงสิเมื่อย คงสิบ่ได้ให้พ่อใหญ่เบิ่งนำหรอกเพราะว่า สิเก็บกล้องพร้อมเนาะโอเค เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ